รุ่นไทยนะครับผมสายซิ่งกันหน่อยดีกว่านะครับผมกับเจ้ายาริสคันนี้เลย 1.2 E ปี 2019 นะครับผมราคาเพียง 359,000 บาทนะครับใครเครดิตดีรับดอกเบี้ยเริ่มต้นไปเลย 2.79% นะครับผมคันนี้แต่งทรงลงล้อมาให้เรียบร้อยแล้ว ลิ้นด้านหน้าล้อแม็กนะครับผมรอบคันนะครับผมพร้อมกับสปอยเลอร์ด้านหลังนะครับแถมไปให้ฟรีๆนะครับผมไม่คิดค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมแต่อย่างใดนะครับระบบเครื่องระบบเกียร์โครงสร้างรถดีแน่นอนนะครับไม่มีชนหนักพลิกคว่ำกับสีจมน้ำก่อใหม่นะครับอันนี้รับประกันได้เลยนะครับใครที่สนใจมองหาอยู่ห้ามพลาดเลยดูคลิปนี้ให้จบนะครับผมพี่ๆ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆมิตรรักแฟนเพลงทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้มาอยู่ผมอีกแล้วนะครับผมกับฟิล์มเพชรยนต์รถเกรดเอคุณภาพดีนะครับผมว่านึกถึงรถดีๆก็ต้องนึกถึงฟิล์มเพชรยนต์นะครับผมวันนี้นะผมมีรถเข้าใหม่ เอาใจวัยรุ่นไทยสายซิ่งนะครับผมกับเจ้ายาริสคันนี้เลย 1.2E ปี 2019 คันนี้เลขไมล์ 110,000 กิโลนะครับผมราคาจับต้องได้ราคาเบาๆนะครับที่ 359,000 บาท จัดทรงลงล้อมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับฟรีดาวน์ผ่อน 6,000 นะครับได้แม็กไปเลยแถมไปให้นะครับพร้อมสปอยเลอร์ด้านหลังนะครับลิ้นด้านหน้าให้ไปด้วยนะครับพร้อมกับปรับโหลดแล้วเรียบร้อยนะครับจัดทรงมาให้แล้วนะครับผมใครหาอยู่ห้ามพลาดเลยผ่อนเบาๆผ่อน 6,000 นะครับฟรีดาวน์นะครับผ่อน 6,000 นะครับได้เป็นเจ้าของยาริสคันนี้ไปเลยนะครับปีใหม่ด้วยนะครับผมรถใช้งานปกติเลยนะครับไม่มีตรงไหนผิดพลาดระบบไฟระบบเกียร์ระบบเครื่องระบบของเหลวจัดการให้แล้วเรียบร้อยนะครับผมโครงสร้างดีเดิมแท้แน่นอนนะครับใครหาอยู่ห้ามพลาดเลยผมบอกเลยฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ 6,000 รับดอกเบี้ยเริ่มต้นพิเศษไป 2.79 อาจจะผ่อนอยู่ประมาณ 5,000 นะครับถ้าใครได้ดอกเบี้ยพิเศษนะครับผมไปนะครับผม สามารถติดต่อสอบถามผมเข้ามาได้เลยที่เบอร์ด้านล่างนะครับผม 0648436587 นะครับฟิล์มเพชรยนต์นะครับผมเดี๋ยวผมไล่กันให้ดูเลยว่ามีตรงไหนพิเศษบ้างมีตรงไหนแตกต่างบ้างนะครับผมคันนี้นะครับผม ไปชมกันเลยนะครับมาด้วยที่ด้านหน้าเลยนะครับไฟเป็นแบบ multi-reflector นะครับผมหลอดไฟไม่เหลืองไม่แตกไม่ร้าวนะครับคมๆแบบนี้ไฟเลี้ยวมาให้ในตัวติดหลอด LED มาให้แล้วด้วยนะครับผมคันนี้นะครับ คมๆไฟเดิมแท้โตโยต้านะครับคันนี้ ด้านหน้ากันชนด้านหน้านะครับติดลิ้นมาให้นะครับผมลิ้นหล่อๆเอาไปใส่หล่อๆกันได้เลยนะครับผมเรียกได้ว่าหวานฉ่ำนะครับใครเห็นก็ชื่นใจนะครับผมบอกเลยนะครับ คันนี้คุ้มค่าแน่นอนนะครับผมบอกเลยว่าเดิมสวยแท้นะครับหมายถึงโครงสร้างนะครับผมแต่ภายนอกก็อาจจะมีปรับเปลี่ยนเล็กน้อยนะครับผมลิ้นใหม่แล้วเรียบร้อยนะครับโครงสร้างดีแน่นอนนะครับผมกันชนด้านหน้ากับแก้มนะครับผมรอยต่อแนบสนิทแบบนี้เลยนะครับผมไม่มีการห่างใดๆทั้งนั้นแนบสนิทแนบชิดอย่างนี้สีไม่เคยทำไม่เคยโป๊หนามานะครับรอยลักยิ้มรอยบุบไม่มีนะครับผมคิ้วสันเหลี่ยมตัวรถตรงฝากระโปรงคมๆนูนๆแบบนี้เลยนะครับผมโลโก้โตโยต้าเดิมแท้ชัดเจนสีโครเมียมนะครับโคตรหล่อนะครับ นี่นะครับ ป้ายทะเบียน8กไก่ยอยักษ์นะครับ3453เอาไปเลยใครถูกโฉลกเอาไปเลยนะครับผมป้ายทะเบียนนี้ให้ไปด้วยนะครับ ไฟด้านหน้านะครับไม่มีแตกไม่มีร้าวนะครับติดหลอดไฟ LED มาให้แล้วนะครับด้านหน้านะแบบนี้เลยนะครับหลอดไฟ LED นะครับโคมไม่แตกไม่ร้าวนะครับ นี่ สวยๆแบบนี้น้ำไม่มีเข้าแน่นอนนะครับผมไฟเดิมแท้โตโยต้านะครับสวยๆแบบนี้นะ นี่เลยดูได้เลยนะครับผมจะให้ดูแล้วเรื่องของแสงสะท้อนนะครับผม นะครับว่ามีรอยบุบรอยบี้รอยชนรอยขีดข่วนมาไหมคันนี้ไม่มีแน่นอนนะครับไม่มีให้กวนใจแน่นอนนะครับที่ปัดน้ำฝนเปลี่ยนมาให้ใหม่แล้วยกชุดนะครับผมกระจกหูช้างปรับพับไฟฟ้านะครับคันนี้มีไฟเลี้ยวให้ในตัวนะครับล้อแม็กนะครับผมไม่เดิมนะครับเปลี่ยนมาจะพูดว่าเดิมแล้วเมื่อกี้นะครับแม็กขอบ15นะครับเปลี่ยนมาให้แม็กซิ่งลงล้อมาให้เรียบร้อยนะครับผมคันนี้ขอบ15นะครับยางปี 2022 นะครับผมยางโตโยนะครับยางซิ่งด้วยนะครับคันนี้ยางดีด้วยนะครับใช้ได้ยาวๆนิ่มๆนะครับ ซุ้มล้อนะครับโป่งล้อค่อนข้างที่จะคมสวยเลยนะครับ โช้คนี่ เรียบร้อยเปลี่ยนมาให้ใหม่แล้วเรียบร้อยนะครับผมโช้คสีแดงแรงฤทธิ์แบบนี้เลยนะครับผม นี่นะครับรอยตรงรอยต่อรถนะครับแนบสนิทนะครับผมคิ้วสันเหลี่ยมตัวรถนูนๆแบบนี้เลยนะครับ มา เดี๋ยวผมพาดูรอบๆนะครับคิ้วกันศาสตร์มีมาให้นะครับผมกระจกติดฟิล์มมาให้รอบคันนะครับคันนี้นะครับ เดิมแท้แน่นอนมือเปิดประตูเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับผมกระจกเดิมแท้โตโยต้านะครับผมดูได้เลยนะครับกระจกเดิมแท้โตโยต้ามีโลโก้แบบนี้นะครับผมภายในเป็นเบาะผ้าสีดำทรงสปอร์ตนะครับผมเดินด้ายสีน้ำเงินนะครับสวยงามแบบนี้เลยนะครับผม ในกล้องอาจจะไม่ค่อยชัดนะครับแต่ว่าตัวจริงเบาะสวยเบาะดำเบาะตึงมากนะครับผมไม่มีขาดนะครับคอนโซลค่อนข้างที่จะสวยเลยโครงสร้างรถเดี๋ยวผมพาดูฝาประตูนะครับเดิมแท้แน่นอนไม่มีการเปลี่ยนมานะครับฝาประตูเดิมแท้นะครับประตูเดิมแท้แน่นอนนะครับตะเข็บเม็ดอาร์คใดๆอยู่ครบนะครับ ภายด้านขอบฝาประตูตกแต่งด้วยสีดำนะครับหุ้มผ้านี่แบบนี้ผ้ากำมะหยี่นะครับนิ่มๆนะครับที่วางแขนนะครับคนนั่งน็อตเสา A นะครับไม่มีชำรุดสูญหายนะครับน็อตไม่เคยขันไม่เคยขยับนะครับผมตะเข็บเม็ดอาร์คนะครับผมให้ดูนะครับ นี่ตะเข็บเม็ดอาร์คนะครับ กลมสวยแบบนี้เลย ไปกันแบบ เรียวๆเลยนะครับกลมสวยทุกเม็ดนะครับไล่ดูกันเลยนะครับผมกลมสวยทุกเม็ด นะครับตะเข็บเม็ดอาร์คสำคัญซื้อรถมือสองสำคัญควรจะดูตะเข็บเม็ดอาร์คนะครับว่าเดิมๆแท้ๆไหมติดรถมาไหมนะครับเดิมแท้นะครับแล้วก็แผ่นเพจเลเบลนะครับเช็คได้ที่สำเนาทะเบียนรถเลขตัวถังเลขโครงสร้างต้องเหมือนกันกับในเล่มนะครับอันนี้เช็คได้เลยนะครับเหมือนกันครบทุกจุดสติ๊กเกอร์เดิมแท้อยู่ครบนะครับน็อตเสาบีนะครับน็อตประตูหลังนะครับไม่เคยขันไม่เคยขยับสีเดียวกับตัวโครงสร้างรถนะครับพี่ๆไล่ดูนะครับ สายไฟนะครับยางหุ้มสายไฟนิ่มๆแบบนี้เลยนิ่มๆนะครับไม่มีกรอบไม่มีร้าวนะครับ น็อตยึดนะครับมี4จุดนะครับดูให้หมดบนล่างนะครับผมนี่ดูให้หมดอันนี้ด้านล่างนะครับ สีเดียวกับตัวโครงสร้างรถนะครับคิ้วสันเหลี่ยมตัวรถคมๆสวยๆนะครับแบบนี้เลยนะครับเบาะไม่ขาดไม่ย้วยไม่ตึงเอ้ยขออภัยตึงนะครับไม่ขาดไม่ย้วยนะครับโอ้โหผมลนไปหมดแล้วนะครับผมอ่ะมาดูด้านหลังนะครับด้านท้าย โอ้โหเรียกได้ว่าค่อนข้างกว้างใหญ่ไพศาลนะครับผมเดินทางไกลก็เรียกได้ว่า ไปได้สบายบือนะครับผมบอกเลยว่าคิ้วสันเหลี่ยมตัวรถสวยๆแบบนี้นะครับฝาโปร่งเดิมแท้มือเปิดปิดประตูแท้เดิมแน่นอนนะครับผมเบาะผ้าตึงๆสีดำเดินด้ายสีน้ำเงินนะครับผมหัวหมอน3ใบด้านบนนะครับมีรับรองคาร์ซีทมาให้ด้วยนะครับเบาะนะครับผมเบาะ ISOFIX มีสาย นะครับผม สายนิรภัยสายรัดนิรภัยมาให้ครบทุกจุดนะครับผมมีกระเป๋าจิงโจ้คู่หลังมาให้1จุดนะครับด้านหลังนะครับภายในเป็นสีดำนะครับ สีดำหมดเลยทั้งคันนะครับผมให้ความดุดันหล่อเท่แน่นอนนะครับผม ตะเข็บเม็ดอาร์คผมให้ดูนะครับตะเข็บเม็ดอาร์ค ตะเข็บเม็ดอาร์คกลมสวยแบบนี้เลยนะครับผมนี่ ตะเข็บเม็ดอาร์คเดิมๆกลมสวยนะครับผมทุกเม็ด นะครับ ให้ดูเลยนะครับทุกเม็ด สวยครบทุกเม็ดนะครับผม โครงสร้างดีโครงสร้างเดิมโครงสร้างแท้นะครับเสาอากาศเป็นแบบครีบฉลามนะครับด้านบนนะครับตัวรถด้านหลังนะครับค่อนข้างที่จะสวย ด้านหน้านะครับระบบเบรกจะเป็นดิสเบรกคู่หน้านะครับหลังจะเป็นดรัมเบรกนะครับผมแม็กอลลอยเดขอบ15นะครับแม็กแต่งมาให้แล้วเรียบร้อยนะครับคันนี้ ขนาดยาง15195นะครับทับ55 R15 นะครับผมคันนี้ยางโยโกนะครับผมโคตรสวยนะครับ ซุ้มล้อโป่งล้อตึงๆใหม่ๆแบบนี้เลยนะครับไม่มีการชนการเฉี่ยวใดๆนะครับผมนี่ นะครับไม่มีตีโป่งมาแน่นอนนะครับผมรอยต่อรถด้านหลังนะครับคมๆแนบสนิทแบบนี้เลยนะครับ ไฟท้ายนะครับกลมสวยนะครับผมไม่มีรอยแตกรอยร้าวไฟท้ายเป็น LED แล้วเรียบร้อยนะครับผม นี่สวยๆไม่มีแตกไม่มีร้าวน้ำไม่มีเข้าแน่นอนนะครับผมด้านหลังโคตรสวยสปอยเลอร์ด้านหลังนะครับ GT Speed นะครับ design by เตอร์สตูดิโอนะครับจัดไปให้ด้วยอันนี้แถมไปให้ด้วยนะครับผมสปอยเลอร์ด้านหลังนะครับติดมาแล้วแถมไปให้ด้วยนะครับใครสายซิ่งบอกเลยว่าต้องชอบคันนี้แน่นอนนะครับยาริสนะครับด้านหลังไฟทับทิมมีมาให้นะครับผมโลโก้โตโยต้าอยู่ครบสวยงามชัดเจนนะครับโลโก้ยาริสรหัสตัว E เซนเซอร์มีมาให้ 2.2 ตำแหน่งนะครับผมไล่ฟ้าด้านหลังมีมาให้ที่ปัดน้ำฝนทำงานปกตินะครับผมเดี๋ยวดูด้านล่างของเขานิดนึงนะครับ นี่สปริงโช้คนะครับเดิมแท้แน่นอนนะครับ ด้านล่างใสๆแบบนี้อันนี้เป็นสปริงโหลดนะครับสปริงโหลดใส่มานะครับผมไม่ใช่ตัดโช้คนะครับผมเป็นสปริงโหลดนะตัวโหลดสปริงนะครับผม ท่อเดิมแท้แน่นอนนะครับ ก็ประมาณนี้เดี๋ยวผมตัดภาพไปดูภายในสักนิดหนึ่งแล้วกันนะครับผมไปนะครับผมพาไปดูภายในกับเจ้าคันนี้เลยนะครับผมโครงสร้างก่อนเลยดีกว่า อ่ะเดี๋ยวแวะมาดูฝาประตูนิดนึงนะครับฝาประตูนะครับมีนะครับกระจกปรับพับไฟฟ้า4บานนะครับออโต้ฝั่งคนขับนะครับปุ่มล็อกรถปุ่มล็อกปลดล็อกรถนะครับล็อกกระจกนะครับมีให้ปรับหูช้างมีมาให้นะครับเปิดปรับพับหูช้างนะครับซีใส่แก้วน้ำนะครับวางเก็บเอกสารลำโพงมีมาให้นะครับผม โครงสร้างสวยๆนะครับนี่ด้านหน้านะครับผม มีวัดแบตวัดโวลต์วัดแบตมาให้นะครับผมพร้อมสายชาร์จนะครับ เจ้าของเดิมติดไว้ให้นะครับผม Type C นะครับช่องชาร์จนี้ใช้ได้เลยนะครับผมหรือว่า USB นะครับ 3.0 แอมป์มีมาให้นะครับนี่แบบนี้เลยนะครับสัญญาณนะครับเตือนกันล้อล็อกล้อถลายนะครับมีมาให้หมดนะครับผมนี่ครบครันแน่นอนนะครับผมมีวัดแบตวัดโวลต์วัดแอมป์กันแล้วเรียบร้อยนะครับผม โครงสร้างดีสวยแน่แท้แน่นอนนะครับผม นี่ติ๊กเกอร์อยู่ครบนะครับผมแผ่นเพจ label ต่างๆอยู่ครบน็อตสีเดิมไม่เคยขันไม่เคยขยับนะครับน็อตฝาประตูเดิมๆนะครับผมดูได้เลยนะครับ ทั้งด้านบนด้านล่างนะครับดูให้ละเอียดนะครับดูรถดูให้ละเอียดนะครับตัดสินใจซื้อรถเป็นแสนสักคันหนึ่งแล้วดูให้ละเอียดนะครับ นี่ตะเข็บเม็ดอาร์กลมสวยแบบนี้เลยนะครับพี่ๆนะ ตะเข็บเม็ดอาร์กลมสวยแบบนี้เลยนะครับทั้งคันนะครับผมบอกเลยอันนี้ผมเช็คให้แล้วนะครับผมเช็คให้แล้วอย่างดีนะครับ ตะเข็บเม็ดอาร์กลมสวยแท้ทั้งคันนะครับ รับประกันได้เลยเรื่องของความแท้นะครับผมไม่แท้ยินดีคืนเงินให้ 100% เต็มจำนวนนะครับผมขออนุญาตเข้าไปในตัวรถนิดนึงนะครับเบาะอย่างที่ผมบอกเป็นเบาะผ้านะครับนุ่มๆไม่มีขาดเดินได้สีน้ำเงินมาปรับ แมนนวลนะครับผมปรับระดับได้6ระดับนะครับ6ทิศทางนะครับ ขออนุญาตเข้าไปในตัวรถอันนี้ผมสตาร์ทรถแล้วนะ ปรับเข้าให้นะครับผมนี่ภายในนะครับผมพวงมาลัยก่อนเลย นะครับพวงมาลัยค่อนข้างที่จะสวยงามนะครับพวงมาลัย multifunction นะครับผม ควบคุมหน้าจอนะครับผม นะครับ ควบคุมหน้าจอก็อยู่ด้านนี้นะครับด้านซ้ายมือนะครับขวามือก็เป็นปุ่มรับสายวางสายนะครับผม โหมดต่างๆนะครับผมปรับเปลี่ยนได้นะครับด้านนี้นะครับ นะมาตรวัดเรือนไมล์กันมั่งดีกว่านะครับ มาตรวัดความเร็วนะครับผมสะท้อนแสงสีสวยแบบนี้นะครับผมเลขไมล์เพียงแค่ 117,429 กิโลนะครับผม คันนี้พิเศษไปเลยถ้าใครจองกับผมซื้อกับผมนะครับผมแถมไปเลยนะครับน้ำมันเต็มถังนะครับพี่ๆไม่ต้องเติมแล้วนะครับคันนี้ไม่มีน้ำมันแต่ผมแถมน้ำมันไปให้กลับบ้านพร้อมบริการรถสไลด์ช่วยเหลือ24ชั่วโมงนะครับ1ปีเต็มนะครับเอาไปเลยนะครับคันนี้ ช่วยเหลือฉุกเฉินนะครับผมไม่ว่าจะกรณีใดยางแตกที่ไหนนะครับผมให้หมดเลยนะครับผมคันนี้นะครับแอร์แบ็กมีมาให้รอบคันนะครับคันนี้ผมบอกเลยว่าสวยงามนะครับภายในโทนดำโคตรสวยมีกระจกมาให้แบบนี้เลยนะครับผมไฟติดครบทุกดวงแน่นอนนะครับ กระจกตัดแสง manual นะครับผมนี่แบบนี้เลยสติ๊กเกอร์แอร์แบ็กนะครับกระจกอยู่ครบนะครับภายในสีดำค่อนข้างเท่นะครับแอร์แบ็กรอบคันความปลอดภัยมีให้แน่นอนคันนี้ผมบอกเลยไม่ต้องห่วง นะครับ นั่งสบายนะคอนโซลดีไซน์มาค่อนข้างที่จะสวยคอนโซลตรงกลางนะครับผมชอบมากนะครับผมนี่ เครื่องเล่น AM FM วิทยุนะครับ CD มีให้นะครับผมช่องชาร์จไฟ AUX USB มีมาให้นะครับพอร์ตชาร์จนะครับผม นี่ปุ่มไฟฉุกเฉินนะครับใช้งานได้ปกติ Air Auto นะครับคันนี้ Air Auto โอ้โหเย็นหนาวเลยนะครับ Air Toyota หนาวแน่นอนนะครับผม แล้วก็นี่ครับช่องเก็บเอกสารนะครับผมเอกสารอยู่ครบนะครับคันนี้นะครับไม่มีชำรุดสูญหายแน่นอนนะครับคอนโซลตรงกลางเกียร์นะครับเกียร์เป็นเกียร์6 speed นะครับแบบขั้นบันไดนะครับ นี่สวยๆแบบนี้มีเบรกมือนะครับ ช่องชาร์จไฟ outlet ชาร์จนะครับ12 โวลต์ 120 วัตต์มีให้นะครับผม ที่วางแขนมี ที่ใส่เอกสารให้นะครับ ภายในดำแบบนี้พี่ๆคนไหนชอบติดต่อผมมาหาผมได้เลยที่เบอร์ 0648436587 นะครับเรื่องรถเรื่องอะไรมาเดี๋ยวมาคุยกันที่หลังนะครับผม เดี๋ยวค่อยมาคุยกันนะครับผมทักมาก่อนนะครับผม ใครที่หาอยู่นะครับห้ามพลาดเลยผมบอกให้มีคันเดียวที่แต่งเต็มแบบนี้นะครับผมทักมาหาผมก่อนได้เลยใครอยากดูข้อมูลตรงไหนเพิ่มเติมสอบถามผมเข้ามาได้นะครับ add ไลน์มาที่เบอร์นี้นะครับ0648436587 ผมฟิล์มนะครับผมยินดีให้บริการนะครับผมเดี๋ยวผมพาไปดูในส่วนของห้องเครื่องนะครับผม แบบว่า real ๆเลยนะครับผมห้องเครื่องแบบ real ๆเลยนะครับขออภัยด้วยนะครับผมเมื่อกี้หลุดนิดหน่อยนะครับผมพามาดูห้องเครื่องเจ้าคันนี้ Yaris 1.2e นะครับพี่ๆสังเกตดูนะครับช่วงฝาเครื่องนะครับฝาประเก็นต่างๆนะครับไม่มีน้ำมันหยดรั่วนะครับซึมนะครับอันนี้เป็นสิ่งสำคัญในการซื้อรถมือสองต้องดูนะครับผมฝาประเก็นเครื่องมีรอยน้ำมันหยดรั่วไหมนะครับผมคันนี้ไม่มีแน่นอนนะครับรอย mark เดิมศูนย์แท้อยู่ครบทุกจุดนะครับผม เครื่องเงียบๆแบบนี้เลยเครื่องโตโยต้าเดิมแท้แน่นอนเครื่องยนต์ 1,200 นะครับผมคันนี้นะครับอ่ะและต่อไปนะครับเบ้าโช้คตัวยึดโช้คนะครับน็อตไม่เคยขันไม่เคยขยับนะครับตะเข็บเม็ดอาร์คนะครับสติกเกอร์มกอยู่ครบนะครับผมโครงสร้างดีแน่นอนนะครับตะเข็บเม็ดอาร์คอยู่ครบสวยๆแบบนี้เลยคานด้านข้างนะครับ ครบเดิมแท้นะครับไฟเดิมแท้ไทยโคยโตะแบบนี้พี่ๆเห็นไหมนะครับคานนะครับผมไล่กันมาเลยนะครับผมใสๆ 3R 3L นะครับผม มีให้เห็นนะครับผมนี่ดูได้เลยนะครับตะเข็บเม็ดอาร์คกลมๆตัวยึดฝากระโปรงนะครับผมพี่ๆดูได้น็อตยึดไม่เคยขยับนะครับ ฝากระโปรงไม่เคยขยับนะครับฝากระโปรงเดิมแท้ต้องมีโตโยต้าแบบนี้นะครับผม ครับแผ่นกระจายความร้อนกันความร้อนตึงๆแบบนี้นะครับผม รูระบายอากาศนะครับรูกลมสวยนะครับไม่เคยชนไม่เคยเปลี่ยนฝากระโปรงมาแท้เดิมแน่นอนนะครับสติกเกอร์อยู่ครบนะครับผมสติกเกอร์อยู่ครบนะครับผมฝากระโปรงเดิมแท้แน่นอนนะครับพี่ๆดูได้ นะครับดูได้เลยนะครับนี่ตะเข็บเม็ดอาร์คานนะครับผม น็อตฝั่งนี้นะครับเม็ดกากอยู่ครบนะครับหัวโช้คไม่เคยขยับนะครับกล่องฟิวส์รีเลย์ทุกอย่างอยู่ครบนะครับแบตเตอรี่ ใหม่ๆนะครับคันนี้บอกเลยคานด้านข้างสวยๆแบบนี้ไล่กันมาดูเลยช้าๆเลยนะครับผม เรื่องของนี่นะครับน้ำมันห้องเครื่องไม่มีหยดเยิ้มนะครับผมอันนี้ผมเช็คให้แล้วระบบไฟต่างๆนะครับผมเช็คให้เรียบร้อย ไฟเดิมแท้ไทยโคยโตะนะครับสติกเกอร์ฝาหม้อน้ำอยู่ครบมีให้เห็นนะครับคานด้านหน้าคานหม้อน้ำนะครับครบคัน ของเหลวเปลี่ยนให้ใหม่หมดแล้วเรียบร้อยนะครับคันนี้ บอกเลยใครได้ไปคุ้มค่าแน่นอนนะครับผมห้องเครื่องเงียบๆแบบนี้นะครับผมใครอยากดูตรงไหนเพิ่มเติมทักผมมาได้เลยที่เบอร์ 0648436587 นะครับ add ไลน์แล้วทักเข้ามาได้เลยที่เบอร์นี้นะครับผม มา วันนี้ห้องเครื่องก็ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับผมใครที่หาอยู่นะครับผม Yaris 1.2e นะครับตัวกลางนะครับไม่ใช่ตัวท็อปนะครับผม คันนี้บอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนเลขไมล์110,700 7,000 กิโลเท่านั้นนะครับผมปี 2019 นะครับผมจัดทรงลงล้อมาให้หมดแล้วนะครับเอาใจวัยรุ่นกันหน่อยนะครับผมคันนี้คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนผ่อนอยู่ 6,000 บาทนะครับเอาไปเลยยาริสตัวกลางนะครับใส่แม็กใส่ ลิ้นด้านหน้าใส่สปอยเลอร์ด้านหลังมาให้เรียบร้อยแล้วความคุ้มค่าไม่ต้องพูดถึงนะครับได้เครื่องยนต์เดิมๆโครงสร้างเดิมๆรถไม่เคยกลับสีจมน้ำกอไม้มาแน่นอนนะครับผมมีโปรโมชั่นบัตรเติมน้ำมันเอาไปเลย 2,000 บาทนะครับถ้าดูคลิปนี้นะครับบอกมาโทรหาผมแล้วดูคลิปนี้มานะครับผมบอกว่ามาจากคลิปนี้นะครับเอาไปเลยส่วนลดมูลค่า บัตรเติมน้ำมันมูลค่า 2,000 บาทนะครับผมเอาไปเลยฟรีๆแล้วบริการรถสไลด์ช่วยเหลือนะครับ24 ชั่วโมงเวลา 1 ปีเอาไปเลยนะครับเต็มๆนะครับไม่ว่าจะเป็นไปเป็นแบตหมดลืมกุญแจไว้ในรถนะครับผมคันนี้เอาไปเลยไม่จำกัดจำนวนครั้งนะครับภายในเวลา 1 ปีนะครับเอาไปเลยนะครับผมฟรีๆนะครับไม่คิดค่าใช้จ่ายนะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมคลิปหน้าคลิปต่อไปจะเป็นรถรุ่นอะไรยี่ห้ออะไรนะครับผมฝากกดไลค์กดใจเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมวันนี้ผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ คลิปหน้าคลิปต่อไปจะเป็นรถรุ่นอะไร นะครับผมติดตามไว้นะครับผมห้ามพลาด ใครสนใจก็ติดต่อมาที่เบอร์ด้านล่างนี้นะครับเดี๋ยวผมทิ้งไว้ให้นะครับ ขอวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับกับเจ้า Yaris 1.2e นะครับแต่งทรงลงล้อแบบนี้มาให้นะครับผมฝากไว้ด้วยนะครับผมลาไปก่อน